สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ทาน เมนู อาหารอีสานกันบ้างนะครับเพื่อนๆกับร้าน น้ำตก ร้านลาบนะครับร้านนี้นะครับครบเครื่องมีทุกเมนูแถมราคาไม่แพงนะครับอิ่มอร่อยถูกใจนะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็บริการเป็นกันเองมิตรภาพนะครับ ร้านนะครับก็เป็นตึกแถวนั่งได้สบายไม่ต้องกลัวเปียกฝนนะครับเพื่อนๆชิลๆริมถนนนะครับเส้นนี้นะครับเป็นถนนหน้าตลาดสมเด็จเจ้าพระยานะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ สามารถมาลองลิ้มชิมรสได้นะครับกับร้านลาบ101นะครับ101นี่แหละครับเพื่อนๆร้านนี้แซ่บอีหลีเด้ เนี่ยครับเพื่อนๆพอมานั่งปุ๊บทางร้านก็จะจัดมาให้เป็นชุดแบบนี้เลยนะครับผัก1จานกระเทียมและพริกสด กระเทียมและพริกสดร้านนี้นะครับไม่พอขอเพิ่มได้นะครับเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนๆจะสั่งอะไรนะครับเขาจะจัดมาให้ก่อนเลยครับ1ชุดแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ ผักต่างๆไม่พอขอเพิ่มได้นะครับที่เขาหยิบมาไม่เยอะเพราะว่า กลัวจะทานไม่หมดและจะเสียของนะครับเสียดายครับเพื่อนๆนี่ครับ เมนูแรกนะครับก็สั่งมาเป็นตัวส้มตำไทยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเมนูส้มตำนะครับก็จะมีทั้งตำไทยตำไทยใส่ปูนะครับหรือว่าจะเป็นตำปูปลาร้า ตำมะละกอตำแตงตำซั่วมีครบครับเพื่อนๆร้านนี้เมนูโปรดของผมเลยครับคือตัวนี้เลยครับเพื่อนๆมาทุกทีต้องสั่งครับเพื่อนๆ ทั้งหมูแดดเดียวนะครับและเนื้อแดดเดียวร้านนี้คือขึ้นชื่อมากๆคือร้านนี้นะครับไม่เหมือนร้านอื่นนะครับร้านอื่นเขาจะเป็นชิ้นๆเป็นแบบแท่งๆนะครับร้านนี้เป็นแบบสไลด์บางๆติดมันนิดๆถ้าเป็นหมูแดดเดียวนะครับเพื่อนๆถ้าไม่ติดมันก็ไม่อร่อยนะครับต้องติดนิดๆให้มันพอหอมๆหวานๆสไลด์มาบางๆแล้วทอดมากรอบๆอร่อยมากนะครับเพื่อนๆและก็ตัว น้ำตกนะครับมีทั้งน้ำตกหมูน้ำตกเนื้อหรือว่าจะเป็น เนื้อแบบ อะไรอ่ะตัว เนื้อร้องเสือร้องไห้นะครับเพื่อนๆ สามารถแจ้งได้เลยครับหรือว่าจะเป็นซกเล็ก ก้อยขมต้มแซ่บ ต้มแซ่บนี่นะครับมีทั้งต้มแซ่บเนื้อนะครับแล้วก็ต้มแซ่บหมู เมนูหมูนะครับก็จะมีแค่ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับแล้วก็ตัวไส้หมูนะครับเพื่อนๆส่วนตัวเนื้อเนี่ยเครื่องในเนื้อครบเครื่องครบทุกอย่างครับเพื่อนๆแล้วก็ ตัว จะมีเนื้อเปื่อยครับเพื่อนๆร้านนี้โคตรเด็ด นี่ครับและน้ำจิ้มนะครับมีทั้งเป็นน้ำจิ้มเพี้ยนะครับกับน้ำจิ้มธรรมดานะครับ สามารถแจ้งกับทางร้านได้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็มีเมนูตับหวาน ลาบเนื้อ ก้อยเนื้อนี่แหละครับ นี่ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นน้ำตกหมูนะครับ เป็นหมูย่างนะครับร้านนี้ จะมีทั้งหมู คอหมูย่างนะครับ น้ำตกคอหมูหรือว่าจะเป็น น้ำตกหมูธรรมดา แจ้งได้เลยครับซุปหน่อไม้ร้านนี้นะครับใส่ปลาร้านิดๆมันๆอร่อยมาก แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลี ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาทานของแซ่บๆบ้างนะครับเพื่อนๆนี่ครับตัว หมูแดดเดียวนะครับเขาจะมีตัวนี่ครับเพื่อนๆมีทั้งใบมะกรูดนะครับแล้วก็ตัว
โคตรกรอบ
ตะไคร้ซอยนะครับกรอบๆหอมๆนี่ครับ ถ้าเป็น อย่าง หมูแดดเดียวเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่70 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเนื้อแดดเดียวก็อยู่100 บาทครับเพื่อนๆอร่อยไม่เหมือนใครแน่นอนครับร้านนี้เขาจะสไลด์มาบางๆกรอบๆอร่อยมาก หรือว่าจะเป็นตัวเนื้อย่างนะครับมีให้เลือกทั้งเสือร้องไห้ เนื้อย่างแล้วก็จะมีแบบเนื้อติดมันหรือจะเลือกมันๆก็ได้นะครับร้านนี้ จัดให้หมดได้ทุกเมนูนะครับหรือจะเป็นไส้ย่าง ปากเป็ดย่างนะครับเพื่อนๆเมนูค่อนข้างจะหลากหลายเลยครับ บรรยากาศก็ชิลๆครับเพื่อนๆริมถนนฝนตกพรำๆวันนี้โอ้โห นั่งกินอย่างฟินเลยครับ วันไหนทำงานหนักๆนะครับเหนื่อยๆนะกินแบบนี้โคตรฟินนะครับ ชื่นใจได้น้ำลำไยเย็นๆเป็นวุ้นสักขวดโอ้โหกลับบ้านนอนหลับสบาย แปลกนะครับเมนูข้าวเหนียวเนี่ยเขาเหมือนมี ยานอนหลับนะครับพอกินปุ๊บง่วงทุกที ก็สำหรับอันนี้นะครับเป็นน้ำจิ้มตัว อะไรอะเรียกจิ้มจุ่มนะครับเพื่อนๆมีทั้งน้ำจิ้มแบบสุกี้นะครับแล้วก็น้ำจิ้มแบบนี้นะครับเพื่อนๆจิ้มจุ่มหรือว่าเขาเรียกง่ายๆว่า อะไรอะจุ่มแซ่บนะครับ แล้วก็ สุกี้อีสานเนี่ยแหละครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวผักก็จะมีผักบุ้งผักกาดขาวกะหล่ำปี วุ้นเส้นนะครับนี่ครับแล้วก็ เครื่องนะครับเลือกได้นะครับจะเป็นหมูล้วนหมูไส้ หรือว่าจะเป็น เนื้อนะครับ เนื้อรวม ปลาหมึกกุ้งอะไรเงี้ยสั่งได้เลยครับผมเลือกมาเป็นหมูล้วนนะครับ น้ำจิ้มน้ำซุปมันจะได้หวานๆและสไตล์ผมนะครับเปิดปุ๊บเทไปเลย หมู ฉ่ำๆหวานๆไปเลยครับเพื่อนๆนี่ครับเขาจะจัดมาให้อย่างนี้นะครับจิ้ม ตัวจุ่มแซบเนี่ยจิ้มจุ่มเนี่ยครับประมาณชุด120 บาทเท่านั้นเองครับ ทั้งหมูทั้งผักคือให้เยอะมาก แล้วก็เป็นหม้อดินนะครับร้านนี้ แบบโบราณแบบคลาสสิกเลยแบบ original เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตัวหมูแล้วก็คลุกเคล้ากันก่อนนะครับ ให้มันเข้ากัน จริงๆมันต้องใส่ตัวไอ้ผงคนอร์หน่อยนะ มันจะได้จวดๆจะได้แบบ เรียกอะไรอ่ะ จะได้นัวๆครับเพื่อนๆ อันนี้เขามีแต่น้ำมันหอยกับไข่ นี่ครับ ตัวหม้อก็เป็นหม้อดินแบบนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอเดือดแป๊บหนึ่งครับ หม้อดินแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะเดือดช้านะครับ แต่เวลามันเดือดมันร้อนแล้วเนี่ย มันร้อนละอุครับเพื่อนๆ มันร้อนนาน ชดจะมันชุ่มคอเนี่ยครับเพื่อนๆ หมูแดดเดียว อร่อยจานเดียวไม่เคยพอครับร้านนี้ สั่งเบิ้ลมาอีก1จานครับ อร่อยจริงครับร้านนี้ทั้งหมูแดดเดียวทั้งเนื้อแดดเดียวเลย และราคาไม่แพงที่อื่นเนี่ยจานหนึ่ง100เนี่ยนิดเดียวแล้วดูนี่เลยร้านนี้ให้โคตรเยอะ นี่ครับน้ำซุปกำลังเริ่มร้อนแล้วครับเพื่อนๆ หอมสไตล์แบบเหมือนต้มยำอะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นจุ่มจิ้มจุ่มแบบสไตล์สุกี้ลาวเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ ก็น้ำเริ่มร้อนเราก็ใส่ผักลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ รอเดือดปุ๊บเทหมูจบเลยครับเพื่อนๆ หอมเอาเรื่องอยู่นะครับตัวน้ำซุป ก็เป็นเมนูที่ชอบทานเวลาเหนื่อยๆสดร้อนๆ แล้วน้ำซุปเขาจะมีความเผ็ดนิดๆ หอมพวกตัวกลิ่นพวกเครื่องต้มยำ ใบโหระพา ตะไคร้ข่าอะไรพวกเนี้ย น้ำมันจะนัวๆหวานๆ นี่ครับเพื่อนๆ เด็ดจริงครับ มาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ตัวหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียว ให้โคตรเยอะ รสชาติแบบนัวๆครับ ไม่ต้องจิ้มอะไรเพิ่มนะครับเพื่อนๆอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็ทอดมาแบบกรอบนอกกรอบอย่างเงี้ย สไลด์บางๆเงี้ยผมว่ามันนุ่มมันเคี้ยวได้ง่ายกว่านะ แบบแท่งๆบางทีมันเหนียวมันเคี้ยวยากเนี่ยครับเพื่อนๆ กรอบนอกนุ่มในอย่างฟินเลยครับ ยิ่งถ้าเป็น ใช้แบบคอหมูหมูย่างนะ ใช้เนื้อคอหมูนะแล้วก็มาหมักตากแดดแล้วเอามาทอดกับแบบนี้นะ เนี่ยเขาแค่เนื้อหมูติดมันแล้วยังอร่อย ขนาดนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ข้าวเหนียวร้านนี้ก็หุงแบบโบราณนะครับหุงด้วยหวด ข้าวเหนียวเนี่ยถ้าหุงแบบหม้อมจนยุคใหม่นี่ ไม่อร่อยนะ มันจะด้านๆแต่ถ้าหุงแบบใช้หวดเนี่ยอย่างเจ๋งเลยครับเพื่อนๆนี่ครับส่วนน้ำจิ้มเนี่ยครับขอเพิ่มได้ตลอดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆขอเพิ่มมาอีก1ถ้วย รอบนี้ก็ฉ่ำๆตัวน้ำตาลปี๊บมาเลยสงสัยพี่เขาลืมคนนะ น้ำจิ้มมีความหอมตัวมะนาวนะครับแล้วก็ ตัวมะขามเปียกนะครับเพื่อนๆแล้วก็พริกป่นพริก แล้วก็ข้าวคั่วเนี่ยร้านนี้เขาคั่วเองนะครับ ไปเจอพริกป่นที่เป็นรูปแบบเนี้ย หอมแบบเนี้ยกินยังไงก็อร่อยครับเพื่อนๆนี่ครับ อร่อยจริง ทานคู่กับตัวกระเทียมนะครับแล้วก็พริกสด คลุกกับข้าวก็ได้ครับเพื่อนๆงานดีมีคุณภาพมากๆนี่ครับตัวกระเทียมไม่พอหมดขอเพิ่มใหม่ได้ครับ จริงๆยิ่งมาทานหลายๆคนยิ่งเพลินนะยิ่งสนุก แต่วันนี้ก็ บินเดี่ยวเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หมูลงไปเป็นที่เรียบร้อย หมูเนี่ยหมักแค่นี้ก็นุ่มแล้วนะครับเพื่อนๆแค่ไข่อย่างเดียวกับ ตัวน้ำมันหอยเนี่ยเขามาแค่นี้จริงๆนุ่มเลย น้ำมันหอยเนี่ยมันทำให้หมูนุ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม ขอมาใหม่เพิ่มอีก1ถ้วยนะครับ ก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะครับเพื่อนๆซุกี้ลาว หมูร้อนๆจิ้มกับน้ำจิ้มแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถ ขอตัวน้ำจิ้มซุกี้มาเพิ่มก็ได้ครับเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆชอบ บรรยากาศร้านคนก็แน่นเลยนะครับตั้งแต่เปิดร้านร้านนี้เปิดประมาณ5 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆปิดประมาณ4 ทุ่ม คนแน่นยันปิดนะครับ ขายดีหมดแทบทุกวันนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากรสชาติดีนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้าง แบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับมิตรภาพจริงๆครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นนะครับก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวนี้ยุคใหม่เนี่ยเขาแบกปี๊บมาขายกันอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ขายหน่อไม้นะครับเพื่อนๆตอนแรกผมนึกว่าขนม จะซื้อซะหน่อย พอไปดูเป็นหน่อไม้ไม่รู้จะซื้อเอามาทำไม มาเล่นกันเป็นปี๊บเลยครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ